บัดนี้เป็นครั้งที่76ซึ่งตรงกับวันที่24มกราคมพุทธศักราช2569้ารเ้าข้าพเจ้าน,นายธนจิตเพตราขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาธรรมกบูชาและอาจารย์บูชาแด่องค์พระขวัมปติเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาผู้เป็นครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทาั้งร้อยโปรดจงมาอนุมโมทนาในการตรวจสาทายใหญ่ของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนไกรครูบาอาจารย์และเทพเทวดาเจ้าทั้งร้อยโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การตรวจสาทายใหญ่หมุนต่อไปสม,มันตาจักรวาลเสุอัตราคัจฉันตุเทวต่อตธมังมุติราชสสะสุนันตุสักขามุขธรรม ตักเคามีจรุเปกิาริิครตเตจันตลิเควิมาเนที่เป็นัทธจากคามีตะลวนนาคะเนเคหาวัตถุม่หิเคเตปุมาจยันโตเทวาชราธลวิสเมยักคขันทัพนาคาติดทันตาสัมจิเกยังมิราว,วัาจณังสาทวมสุนันโตธรรมสวนรการอายามพันันตาธรมสวนรการอายามพัันตาธมสวนรกรอยมพัันตานัโมเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัม mm พุทธะนโมตัสสะภควะตอระโตสัมมาสัมพุทธะนัตถิมสระนังอัญญังพุทโธมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสตติเมีโหตุสภะถะนัตถิมีสระนังอัญญธรรมโมเมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสติเมีโหตุสภะถะนัตถิมีสระนังอัญญสังโฆเมีสระนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะสติเมีโหตุสัพพะทา มหาการุณิกนาโถอัถัยาสัพพานิหนังผู้เลตวาปารมีสภาปะตโตสัมโพธิมุตตมังอิเตนะสัจจวัชนนะมโหโตุสภุปปัตถวามหาการุณิกนาโถหิตายาตพัปานิหนังผู้เลตวาปามีสภาปัโตสัมโพธิม OK or ุตตมังอิเตนะสัจจวัชนนะมโหโตุสภุปปัตถวามหาการุณิกนาโถสุขายะสัพพานิหนังผู้เลตวาปารมีสภาปัต โตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมโหตุสัุพัทธาวาเอวามเมรสุตังเอากังสมัยยังพระขาวาสกเกตุวิหารติกะิประปวะัตโสสมิงมหาวัเนย มหาตาภิกขุสังเกตนะตถิงปัญญมัตเตหิภิกขุสตหิสัเพหวะรันเตหิทัศหิจโรกัาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหติภะเขาอันตังทัศนายภิกขุสังขันจะอาตะโขจะตุนังสุธวาสกายิกานังเทวันังอิตาท้าหุสี อยังพบพระข่าสเกตุวิหารติกะปิรวัตรสสมิงมหาวันนมมหาตาปิโกสังเขนัสติปัญจามัตเตหิปิโกสเตหิสเพวิวารันเตหิท้าเตหิจโรกาตุหิเทวตาโยพยินนัสันนิปัสตาพ้นติพระข้าวันตังทัศนียปิกุสังขันจะยันนูนะไม่ย่งปิเห็นนะพระข่าวยเตนุปสังกามียมอุปสังกมิตวาพระขาวโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสสยามาตีอาตโคตาเทวตา สซยทาปปินามะพระระวาปุลิโสสัมมันชิตตังวะาภาหังภาษาเลยยปภาษาลิตตังวะาภาหังสัมมินเฉยยะเอวะมวะสุทาวาเสสิเท เทวสุขอันตรายตาภควโตปุระโตปาตุระหัมตุอาทกุตาเทวตาภักควัตังอภิวาตเจตวายกัมมันตังอาทังตุเอกมันตังติตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาติมหาสัมโยปวันนัตมิงเทวกายาสมะคตาอาคตมหอิมังธรรมะสัมยังทักิตายวะปาราชิตสังขันต อาตโกปาลาเทวตาภคะวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิตตัตระพิกะโวสมาถังโสจิตตังอัตโนอุโชมะกังสุสานาธิวันเนตตาเนคเหตาวาอินทริยานิลักขันติปันธิตาติอาทโกปาลาเทวตาภคะวะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสติเจตวากีลังเจตวาปริคังอินทกีลังโอหะจามะมีชาเตจรันติ สุทาวิมาราจะขูมมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาตโกปาราเทวตาภะคะวะตสันติเกอีมังคาทั้งอภภาติเยกเยเกจิพุทธังสรานังฆาตตาเสนนเตขมิสันติอภัยยะผู้มิงประหายะามานุสังเทหังเทวกายังปริปรุเรสันติติอาตโกภควาภิกขะมันเตติ เยผุเยนะพิกะเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาธนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายะพิกุสังคัญจะเยปิเตพิกะเวอาหิสุงอติตตมัทธนังอรหันต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตปะระมายวะเทวตาสันนิปติตาอไอเหตุสงเสยทัปปิมายหังเอตระหิยปิเตภิกาเวภวิสันติอนาคตมมัฏฐานังร้านโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตปะระมายวะเทวตาสันนิปติตาอภวิสันติเสยทัปปิมายหังเอตระหิอะจิกิตสัมมิ พิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิยสัมมิพิกะเวเทวกายานังนามานิเทศิสมมิพิกะเวเทวกายานังนามานิตังสุนัฏสาทุกังมณสิกโรถาภาสสตสมิติเอวมพันเตติโคเตภิกุภะวะโตปจัโสสงฆะอวะอิตัพโวจะสิโลกมนุสกตมิยัตพุมาตทัพสิตาเยสิตากิดกขปังปิตตาสมาหิตาปุถุสีหวัชณีนา โลมหังสาพิสัมพุโนอุทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนานาวิลลาพิญโยปัญจสติจตวาวันิกปิวัตทเวตโตมันติสัทธาสาวกาสาเสนลาเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาาภิกขาโอเตจะอตัปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสังเตสัมปาตารุกุยานังมนุษยานัทสันนังอเปเกสตัมมัทคุงสหั สังหัทสัจจริงสัตังอิเกสหัสัังอมนุสานัทสันมัตถสงอเปเกนันตมัตถกุงทิสาสภาปตาหุงตันจัสมพังอปิญายะวะวิคิตรวันจักุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสะสะเนรเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาทภิกขะโวเยวหังกิตยิสมิกิราหิอนุปพัะโส สัทธะสหัสสวาญคะาภูมิกะปิรวัตทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตติโนโมทัมนาภิกขามุงภิกขุนังสมิติวันนังชะสหัสสหายมวตตายากค้านานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตติโนโมทัปมนาภิกขามุงภิกขุนังสมิติวันนางสาตาคีลาติสหัสสยะขานนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโน โมทัปมนาอภิกรมุงพิกุนางสามีติงว่านางอิเจเตโสลาสสหัสายขานานตาวานิโนอิทิมันโตุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทัมนาอภิการมุงพิกุนางสามีติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายขานานตาวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทัปมนาอภิกรมุงพิกุนางสามีติงว่านาง กุมพิโรราชาคา่ายโกวิปุลสัทนิเวสนังพิญโานังสตาสาสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคา่โกโศปาคัสมิติงวนังปุริมัญจัตสิสังราชาทตาราโถปัสสาสติคันทพ,พานังอธิปติมหาราชายาสัสสิสโสปตนตปิตัสะภาหโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันณวันโตายัสสตินโน โมทัมาณะพิกามงพิกโคนังสมิติงว่านังทัพเกี่นันจัดี่สองราชาวิรุณโตตปัสสาสติคุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปตปิตัสสาภาหวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโน โมทัมนาภิกาุมุงภิกขนังสมิติงวนังปัจฉิมันจัติสังราชาวิโรปโคภาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสุตปิตตัสสะพระอวโินทนามะมหภรายที่มันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทัมนาภิกาุมุงภิกขุนังสมิติวนังตระนัจจิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยพระนังอธิปติมหาราชายสัตติโสุตปิตตัสสะพระอวโลกินทนามะมหพรายที่มันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตสิโน โมทมานะพิกามุงพิกโคนางสมิติงว่านางปุริมาติสังตตาปัทโททั้งกี่นินาวิโรนโกปัจจิมินะวิรูปโกวิโรตังติสังจตารเตมหาราชาสัมมันตาเจตุโรติสาทัทธลัมมานะทั้งสูวรนณีกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาปุวันจานิกาสถานมายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจาวิจุโตสหจันทโนกรรมเสตโทจากินุคันโทนิคันทุจักปนาโทปมัญโยตจักเทวสุโตจตมาตาลิเจตัาสาโนจักันทพโพนะโรราธาชนโนสปโอะอากุปัญจสิโคเจวะ ติมทะพลูสุริยวัชชะสายเตจันยจัรราชโนคันทภา,าสหราชุภิโมทัพมณะพิกามุงพิกโคนังสมิติมณัง ท้าคูนภษานาคาเวสาราชาตจักกากรรพลักษัตราอากุปยาคาสหาติภิยามุนาสตาราทาอากูนาคายสัตสิโนเอราวันโนมหานาโกโสปคัสมิติวนังเยนัราชสาสาหรันติจิปาจิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวานมัจจปัตตาจิตรัสุปนัยติเตสนามังอภยันตธานาคราชานามสิปุต โศปันนาโตเขมามากาสิพุทโธาสหาหะหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมากังสุภุฑังชิตาวัชิระหัตถินาสมุทังสุราสิตาภาตาโลว,าชาวาัชวัตเสตอิทิมันตโยตยัสสิโนกรกัญชามหาพิาสัมมอสุลาธนาวิขัสสาวปจิติสุติจตับะหาราทโทนมุจีสหาสตตันจะปิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันไหตวะปลิงเสน,นังลาหุพัทมุป,ปาขมุงสมมิโยธานิพัฒนเตปิภุนงังตามิติงมะนังอโปจเทวะปัทวีจา เตโชวโยตถาขมุงวรณาสะวรุณาเทวาโสโมจายัสสสาสหเมตตากรุณากายุกาอคุเทิวยัสัติโนทเสเตทะสัทกายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนะวันโต ยสัตยิโนโมทัมานาภิกษุมุงภิกขโหนังจำมิติงวนังเวีนตุจติว่าตาลีจะอัตมาจะทุเวยยะมาจะทสุปนิสาเทวาจันทัมาคูปรักิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยัมาคูปรักิตานักตานิปุรักิตาวาคุมันทววลาคกว่าสุนังวาสาวเสโธสักดิโอป่าข้าปุรินทโถสศเสเทสะตตะกยาสะพีนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนะวันโตยศสัตยิโนโมทัมานาภิกษุมุงภิกขโหนังตำมิติงว่านัง อาทาโคสาปูเทวาชลมากีสิคราหรือว่าอิตกกาจารโฉจัตุม,มาปุาพพานิพาสินโนวรนา,าสาธรรมาจาราจุตตาจารณิจักาสุเลยยารุจิราอากูอากูวาสเวนเนสินโนทเสเตสัสสทากายาสัพเพนานัตตะวานินโนอิทิมันโตชติมันโตว,ว,นวันนวันโตยัสสิโนโมทะมานาภิกตามุงภิกขุนังสตมิติงวะนังสมานามาหาสมานาม,าน,ามนุษย์สามนุสุตตมากิธาปุถุสิกาอากูอาภูมนโนปุถุสิกา ta ko haru yo te wa ji e rohi ta wa ji maha para na อาคูเทวายัสสติโนถัเสตเตสะสัทธกายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมธัมานาอภิการมุภิโุนังะมิติงวานังตุกะกรมมหาอุณาอาคูเทวะคานาสาตหาอุทาตกยะหะปะมุขาอาคูเทวะวิจักขณาสัตมัาตารักชามิสกาจยะสติโนถันนะยังอาคาปชนโยโยติสาปิวัสติถัเสตเตสะสัทธกายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโต ยสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากตกาจายัสสติโนทัมพิตการามเสถาโชตินมาจะอาตวานิมานนติโนอาคุอาถาโุปปาริมิตตอทัเสติทัสสะกายาสเพนานัตตวานิโนอิธิมนโตชติมนโตวันนัวันโตยสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สัทเเตเทวนิกายสัพเพนานัตตะวนิโนนามันวเยนะอคันชุงเยจันเยสัิสาสหาปปุตชติมกเคลังอกตินนะ มานาสวังทักเขโมคขะตรงนาคังจันทังวะอสิตาสิตังโสกรมาปารมัตโตจักปุตตาทิมัตโตสหสันนังมาโรติโสจักโสภาคัสมิติมะนังสาธเปรมะรุกกานังมหาปรมาพิติสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยัสสิโสทเสตตาอิสระอากูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพรพิกันเตสินเทเสเวสพรมะเกมารเสนาอภิการมิปัตตะกันหาตามันที่ยัง เอกคันหัตถพันธะลเขนพันธมัดถุโอตมันตาปริวาเลถมาวมจิตโกจินังอิติตถมหาเสโนกนหาเสนาเป้สยิปานินาตรมาหัจจสังกตวนาเพระวังยถาปวุสโกมิโกธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปาจุทวัตติตั้งกฎโทอาศยังวาเสตันจัสพังอภินญายาววคิตวนาจักขุมาตะโตอมันตยีสัทธาสาวเกสาสเนลเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจัตตปมกลุง ตวาพุทธศาสะสาส,าส,าสาังวิตาลาเกหิกกามุงเนสังลม,มังปิใชยยงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายัสสิโนโมทันติตสหปุเตหิสาวกเตชะนิสุตาหเาต นโมเมพุทธะเตชะสารตนาตยะธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราติทธิปมาจัินทาจัจจตุโรกาคัมภีรักขากาสัมพุทธบูตงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิพวันตเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธตินัทินาทีชัยยะชัยยะข้าคนตรตนิสัยนิรายสายเสนนภเมรุราช พลนรชีชัยยะชัยยะคัมพีรสมีนาเคนทัศนาขีปิศาจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยชัยยะชัยยะสิงขีสุธานะธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสัตราชัยยะชัยยะจำปาธินาพระภุระคันธปะชัยยะชัยยะ ขจักผลนะตตลงสุกะละปุชงสีหะพยาคตที่ปาชัยยะชัยยะวะลุณนะมุขยาตาชิตาชิตาเซนนารีปุณณสุธินะระดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาทีวีชัยยะชัยยะธรณีเตระสธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสารตินสธาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวัลุณนะยะเคชัยยะชัยยะลักษาเสสุระพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรมเณรทัคนาชัยยะชัยยะราชสิลาสัจชัยชัยยะชัยยะปะทวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัปเจกับุคคาสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุประโขชัยยะชัยยะชัยยะนาโภวิรุณหโกวิรูปะโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตยโยจักุเวโรวะรุโนปิจา อาคีวาโยจะป่าชุนโหกุมาโลทะตะรัตโกอัฏฐาลักษมหาเทวาสิทธิตาปาสะสาทโยอิสินโนสาวกาสภาชัยยะรามุภวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโฆจทะทะัตปาโรจะชัยยะกังเอเตนชัยยะชัยยะเตเจนะชัยยะสสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนโโหตุเตชัยยะมังคะรัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะปปาปิมัตโตปะลาชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาพรหมคนามเฮสิโนชโยปิพุทธัสสะสิลิมะโตอะยังมาลัสสะจะปปาปิมโตปะลาชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาจินทคนามาเฮสิโนชโยปิพุทธัสสะสิลิมโตอะยังมาลัสสะจะป ปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาเทวคณามมเฮสิโนชโยปิพุทธตาสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมัโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตาสุปันนคณามาเฮสิโนชโยปิพุทธตาสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตานาคคณามาเฮสิโน ชโย,ยปิพุทธสสิลิมาโตอายังมารัสสัจ,จาปาปิมะโตปะราชโย,ยโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยตถาสัพรมคมนา,มาเมฮิสิน,นชะย,ยันโตโพธิยามูเลสกยาน,นังนันทิวัตถโนเกวังตะวังวิชโยโหหิชยัตุชยะมังคะเลอะปะ ราชิตตปันลังเกสีเสปัทวิปกคเลออภิเสเกสัพพพุธานังอาคับปัตโตปโมทติสูนักขตังสุมังขลังสูปพาตังสุหิตตังสุขโนสสโมหุตโตจัสูยิต ทั้งพระมัจาริสุปัทักินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักินังปะทักินังมนโนกรรมังปณีิทิเตปะททกินาปะทักนทิกนานิกัตตาวานาะรพันตัถเถปะทักิเน,นเตอัตถลัทธาสุขิตาวิกุณหาพุทธาสา,สานอะโรคอสุขิตาโาหทะสหสัพเพหิ ยาติพิสุนันตุโอนโตเยเทวาอัตมิงท้าเนอทิคตาทีคายุปาสะทาโหตุสุกิตาโหตุสัพพะธารักขันตุสัพพะสตานังลักขันตุชิณัสสานังกยากาจิปัฏฐานาเตสังสเพปูเนตุมโนรทายุตตกาเดวปวัตสันตุวัตสังวัตสาวะราหกาโรคาจูปัฏทวาเตสังนิวะเนตุจะสัพพะธากายสังจิตตะสุขังอรหันตุยะทาระ เอวเมสุตังเอกังสมายังภัคะวาสวัติยังวิหาิเชตวะเนอนาคัตปินทิกัตะหารามตตราะโคภะคะวาพิกุอมันเตสิพิกขะโวติเตมปะทันเตติเตพิกุภะวะโตปัจจัดโสสุภะคะวะอิตาทะโวจา ปัฏฐาวาพิกขวเวตา้คตอนังอนุป,ปัาฐาวาตถะคตะนังทิตาวาสสา,าตุธรรมตทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขรา,าอนิจจติตังตถะคโตอภิสัมุูจิตตวะชาติอภิสัมเมตาาอิอภิสัมภุจิตตวะอภิสัมเมตาวะ อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถะเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกะโรติตกเพสังขาราอนาิจจติอุปาทาวาภิกขะเวตาคาตานังอนุปาทาวาตาคตานังติตาวตาธาตุธรรมะติตาตาธรรมะนิจจมตาสเพสังขารา ทุกขติตังตถาคาตโออะิสัมปุตจ,จติอภพิสะเมติอภพิสัมปุจิตตวาอภิสจจะเมตาวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถเป,ป,ป,ปติวิวรติวิภาชติตานิกโรติตเพสังขาราทุกขติปาทถาวาภิกขะเวาาตาคตานังอนุปาทถาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตาตาธรรมะ นิยามตาสัพเพธรรมะอนัตติติฏังตถาคตะอาภิสัมพุทธจตติอาภิสะเมติอาภิสัมพุทธจิตตว์อาภิสะเมตว์อาจิกาติเทเสติปัญญเปติปัตถะเปติวิบัติปิวิภักติอุตตานีกโรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทัมโวจัพภะคะวะตมะนาเตปิโคภะคะวะโตพาสิตังอภินันทุนติ อติตังนานะกวาคะเมยยะนปฏิกังเขอนาคะตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงเพราะวง ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปะหินันตังอปัตตันจอนาคะตังสิ่งเป็นอดีตก็รัไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจาโยธรรมังตถาตถวิปัสสติอาสังขิลังอาสังปังตังวิธรมะนุพระรูหฮเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นจะเพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคอนแคลนเขาควรพอกขุอนอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจมาตปังโกชัญญามะละนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งนัฮิโนสังฆรันเตนมหาเสเนมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตัรมะตันทิตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตรีเดียวก็หน้าชมสัพเพสังขารอ,อนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปปธรรมนามปธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารลาทุกขาอสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปปธรรมนามปธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วเกยดเจ็บตายสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งบวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมะละนังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัตสังมยามาริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มาาณะปาริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอะนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะละเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตาะควรที่จะตังเวชอะยังกายโยอะจิตลังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปรัศาจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอะที่เสดสติจากนอนทับปะทถาวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอีวาประดุจจังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มีได้อนิจาวะตัสังขาราสังขารทั้งร้ายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทาวยธรรม,มิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเต็มเป็นธรรมดาอุปจิตตะวานิรุชันตีครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปตะโมโฉขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งร้อยเป็นสุขอย่างยิ่งจะเพสัตตา มันติจะสัตว์ทั้งร้อยทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลอิงสูจะมาริสเลที่และตามที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวหังมาริสมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนักทิเมีเอกธัรสัจโยความตายในความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยยังกินจิกุสลังกำมังตพเพหิพัเตหิกตังปุญญโนอะนุโมทันตุสุ นันพนโตเยเทวาอัศมิงท้านิอธิขตตาทิขายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุขาปะมุนจันโตมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุขาปะมุญจันโตสเพยาติกาสุขิตาหนตุทุขาปะมุนจันโตสเพอาญาติกาสุขิตาหนตุทุขาปะมุนจันโตสเพปิสาสเพยาคสเพเพตาสุขิตาหนตุทุขาปะมุนจันโตสเพอาจาริโย ปัจฉายสุกิตาหอนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพนักตาสุกิตาหอนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหอนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพสามารถติดนางสัมมิชนตุโวนโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปกเดโพธิกเดตหิงตตหิงตาธรรมะธาเนนระวันตุปูชิตตาสถิงกะรนเตทะวิหารมันททเรเทราจมัชชาณวกาจะพิกาโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาขามาจากเทสานิขามาจะอิสราสปานักูตาสุขิตา ะวันตุเตชะราภูชาเยปิจัอนทสัมภวาสังเสทชาตตาัรรมบุปปาิการนิยานิกังธรรมะวะลังปะติจเตสะเพปิทุกขัสสะกะโดนตุสังขายังท้าตุจิลังสัตังธรรมโมธรรมัตถราจะปุคราสังโฆโหตุสมักโควะอัตายะจะหิตายะจะอัมเหรขาตุสัตธรมโมสัมเพ สัพเพปิธรรมะจาริโนวัตถิสัมปาปุเนยามะธรมมรมะอนิยปะเวทิเตปะสัน,นาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสะเนสัมมาทานังปเวชนโตการาเทโวปวัตสตุพุทธิภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจัตระชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณมราชาโนปะชังลักขันตุสัพพะทอ ทุกขปาตาจะนิทุกขาพยญปัตาจะนิพระยาโสกปัตาจะนิสโสกาโหตุสพัพเปปิปานิโนอต,ตาวตาจะอามเหหิสัมภะทางปุญญาสัมภะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสพัพพะสัมปติสิทธิยานานทัทันตุสัทธยาสีหลังรักขันตุสัพาาพะทอภาวนาพิราตาโหตุคัจฉันตุเทวาตาระตาสัพ หัตุสัพพังสุมังคอลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีหวตุนิรันตรัหโหตุสัพพังสุมังคอดลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีหวตุนิรันตรัหัหตุสัพพังสุมังคอลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสธีหวตุนิรันตรัง ตะเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระดังอรหันตานันจาเตเฉนะรักทั้งพันธามิสปาโสสะเพพุทธาพระลพตตาปัจเจกานันจะยังพระดังอรหันตานันจะเตเฉนะรักทั้งพันธามิสปาศอตะเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระดังอรหัน ตานันจะเตชะเนละังพันธามิสภาโสสเพพุทธาภระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานั่นจะเตชะละรังพันธามิสภาโสสเพพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานั่นจะเตชะเนละรังพันธามิสภาโสสเพพุทธาภระปัตตา ปัจเจกานั่นจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปาสโซสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานั่นจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปาสโซสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานั่นจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปาสโซสัพเพพุทธาภรัปตาปัจเจกานั่นจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปาสโซ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายายพระพุทธธรรมวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด,ด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์คารัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพศิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงอะไรได้สุจริตมั่นคง มันคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนอนอีกทั้งขอเทพเดาทั้งร้อยผู้ได้อานุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้องส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาย,ยอดเดษีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมเลสได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวนา,ลลานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิธ์อำหนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิดจาทุกาทุกาธุ